อ่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงเก่าอีกเพลงหนึ่ง
อ่าเอ้ยเก่าแล้วใช่ไหม
นะที่ที่ ที่ ที่ผมว่าตอนนี้ก็กำลังฮิตอยู่พอดี
คิดอยู่คิดอยู่นะครับผมก็ลองลองลอง
เป็นมีคนเอามา cover ใหม่
ใช่ครับ cover โดยโดยท่าน
นะครับเพลงนี้
เอ่อท่านป้อมนะฮะ
ไทยธนาวุฒิเอามา cover
อ่าท่านธนาวุฒิด้วยนะครับ
อ่า
แล้วช่วยกันร้องด้วยนะครับนะมาติดชาร์ต อี เอฟ เอ็ม ด้วยนะขณะนี้
วันที่ชาติและองค์ราชา มีกระแส มาพ้นภัยขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดมา โอ้ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความผ่านมา อีกรอบหนึ่งเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน อ่ะท่อนสุดท้ายนะฮะ ช่วยกันร้อง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะกลับคืนมา ประเทศไทย
สุดยอดมาก
ต้องบอกว่าฮิตจริงๆเพลงนี้
นะครับไม่เลี่ยงเลี่ยงไม่ฟังไม่ได้นะครับโอ้โห
เปิดไปไหนมันก็เจอ
แต่เพลงเขาดีนะนะครับผมชอบชอบนะครับดีเลยนะฮะ
ดีครับดีครับ ก็เป็นเพลงฮิตเพลงหนึ่งผมว่าฮิตสุดแล้วล่ะตอนนี้
ใช่แล้วครับนะครับเปิดที่ไหนก็ได้ยินหมดกันทั้งประเทศนะฮะ
ใครร้องไม่เป็นก็
นะครับวันนี้
ควรจะพิจารณา
นี่นี่ถ้าขายในงานคอนลืมเลยนะฮะใช่
เหรอครับ
<laughs> ไม่มีนะ
จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเราเราอาจจะเคยฟังกันในเวอร์ชั่นเวอร์ชันที่ฟังตามทีวีนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยฟังเพลงเวอร์ชันพี่ป้อมอะไรเงี้ยลองไปฟังดูนะครับเพราะเหมือนกันพี่ป้อมอัศนีเอามาร้อง
อ่านะครับ อ่าได้ฟังได้ นะฮะจะจริงใจ
เราก็จะร้องประมาณนี้
จ้า
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
แจกติ๊กด้วยแจกติ๊กนะฮะลงมาเลย
โอเค